สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABAL Mobile INFINITECOMBO นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า EP ที่ 58 นะครับ มา ไม่พูดเยอะ <laughs> ไม่มีกิจกรรมอะไรให้เปิดของ เราลุ้นของอย่างเดียวนะครับ เปิดแล้วก็ไป มาเร็วไปไวมาไวไปเร็วนิดนึงนะครับ วันนี้บอทที่ 135 ส้ม CID นะCID เลย เนื่องจากว่า135เขียวบอทมาทั้งวันแล้วรอบมันจะถึง 50 นะครับ ก็คือถ้าบอทไปต่อก็คือรอบมันจะชน 50 แล้วมันจะหยุดอะไรเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนมาบอทที่บอลส้มนะ ID ที่ 2 ครับ คุ้มแร่ ถ้ามันมีราคาหน่อยก็จะดีใจอยู่นะ <laughs> โหลดแอตแทกนะ หมดแล้วมีคุ้มแร่ กับรูนนะ ก็กี่ร้อยวะ <laughs> คือไม่มีของแพงแล้วเอาจริงคือดันนี้แทบไม่มีให้ลุ้นนะอ้าวดันตัวนี้ยัง บอทอยู่135เขียวนี่นะ จำผิดแล้วเนี่ย ตายแล้ว เจาะดงเจาะแดงเจาะคงเจาะขาวไม่มีเลยเหรอ เสียกำไร1อันนะครับ1อันนั่นแหละอันเดียวนั่นแหละ ID ที่4กำไรเขียว1อันนะ รูน1อัน ไปอะไรไปดูดเลือดนะ และ ID สุดท้ายแล้วครับ ID หลักของเรา บอทไว้ที่155เทมปัสจีนแดงนะครับ ต้องบอกว่า บอทมาเยอะมากคนอื่นก็ drop ของดีหมดแล้วเรายังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ไปขี้นะครับไปอาวุธเหลือใบละ600-700เลย หินแดงเยอะมากดันเนี้ย งงมากเอ้าได้รูนว่ะเพื่อน คิดว่าเปิดมาจะเจอแหวนได้รูนก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับรูนไปเศษเจาะเกราะนะเป็นรูนที่ดีมากๆนะครับ รู้สึกว่าอัพเต็มแล้วจะได้ไปเศษเจาะเกราะที่60หน่วยหรือ50หน่วยเราจำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ รูนปฏิเสธเจาะเกราะ เจอแล้วเจอว่าเต็มปฏิเสธแล้วเมื่อกี้นี้ อยู่ไหนวะ นี่ไง ไปเสร็จเพนี20,000 <laughs> ก็คงจะไม่ได้ขายนะก็คือจะใช้เองนั่นแหละนะครับ แต่ที่อยากได้ก็คืออยากได้เป็นแหวนสีมากกว่าเนาะ แต่มันไม่ได้เนาะ แต่มันได้รูนี่มันก็แบบดีมากแล้วนะครับดีมากแล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ